สวัสดีค่ะ วันนี้คุณย่าตัวเล็กจะฝึกเล่าเรื่อง Poison สำเนียงและการออกเสียงอาจจะยังไม่ค่อยถูกต้องนะคะ ต้องขออภัยด้วยค่ะ A man went to see a preacher. He said, "Father, something terrible is happening, and I have to talk to you about it." ผู้ชายคนหนึ่งไปพบท่านบาทหลวง เขาพูดว่า คุณพ่อ ผมมีบางสิ่งที่เป็นมีเรื่องกังวลใจบางสิ่งที่จะต้องคุยกับท่าน The preacher asked, "What's wrong?" บาทหลวงก็ถามว่า มีอะไรเหรอ The man replied, "My wife is poisoning me." ผู้ชายคนนั้นก็ตอบว่า ภรรยาของผมกำลังจะวางยาพิษผม The preacher was very surprised by this. He asked, "How can that be?" บาทหลวงแปลกใจมาก เขาถามว่ามันเป็นอย่างนั้นไปได้ยังไง The man pleaded, "I'm telling you, I'm certain she poisoning me. What should I do?" ผู้ชายคนนั้นอ้อนวอนว่า ผมจะบอกท่าน เธอกำลังจะวางยาผมจริงๆ ผมมั่นใจ แล้วผมควรจะทำอย่างไร The preacher offered, "Let me talk to her. I will see what I can find out, and I will let you know." บาทหลวงเสนอว่าให้พ่อคุยกับเธอก่อนนะ เพื่อจะค้นหาความจริง แล้วจะบอกลูกอีกที A week later, the preacher called the man and said, หนึ่งสัปดาห์ถัดมา บาทหลวงก็โทรหาผู้ชายคนนั้น และพูดว่า I spoke to your wife. I spoke to her on the phone for 3 hours. Do you want my advice? พ่อโทรคุยกับภรรยาของลูกเป็นเวลา3 ชั่วโมง ลูกยังต้องการที่จะให้พ่อแนะนำอีกไหม The man says yes, and the preacher replied, "Take the poison." ผู้ชายคนนั้นก็ตอบว่า ใช่ต้องการคำแนะนำ บาทหลวงก็ตอบว่า รับยาพิษเถอะ Alright, see you later. Thank you so much for watching, and thank you so much for the story from Club English. Bye.